ต้องสากุชนท้งหลายวันนี้พบกบรรดาท่านพุทธบริษัทเรื่องของโคศกเทพบุตรสำหรับโคศกเทพบุตรนี้ก็เนเื่องโดยพุทธบูชาเหมือนกันคำว่าพุทธบูชาหรือที่กล่าวกันว่าพุทธบูชามาหาเตชวันโตถ้าเราจะพูดกันในแง่ของการเจริญพระกรรมฐาน ก็ต้องเรียกกันว่าพุทธานุสติกรรมฐานนี่สำหรับโคศกเทพบุตรเรื่องราวนี้เนื่องมาจากสัตยิระชานไปเกิดเป็นเทวดาจะมาคุยกัน,นงนด้านขงตอนต้นของเรื่องนี้เรื่องนี้ความจริงปรากฏมาในด้านตอนต้นของเรื่องสามมาวดีความมียว่าในสมัยกาลครั้งหนึ่ง ในโกตุฮริกะกับพัรยาและลูกเล็กหนึ่งคนปรากฏว่าในสมัยนั้นเกิดโรคร้ายเกิดขึ้นเขรียกกันว่าโรคระบาดสมัยโบราณก่อนโน้นถือว่าถ้าโรคระบาดเกิดขึ้นแล้วถ้าจะหนีโรคระบาดไปตำบลอื่นจะต้องไม่ลงทางหน้าบ้านคือทางบันดูประตูและบันได ต้องงัดฝาทิ้งไปหรือฝาแล้วออกทองฝาโรคร้ายจะได้มองไม่เห็นนี่เป็นความเข้าใจของบุคคลในสมัยนั้นว่าโรคร้ายเกิดขึ้นส่อสามีพัญญายังได้รือ้อฝางัดฝาทิ้งออกทางด้านนั้นแล้วอุ้มลูกน้อยมาหนึ่งคนสำหรับลูกน้อยนี้ยังเดินไม่ได้ยังคลานไม่ไหว มาในระหว่างทางสองคนตายยายผลัดกันอุ้มลูกแล้วก็ผลัดกันหาของที่สําหรับกินสําหรับใช้ในฐานะเป็นคนจนเข็นใจทรัพย์ทั้งหลายไม่มีมากต้องเดินบกป,ปา่าภายในไม่ช้าอาหารที่เตรียมมาก็หมดปรากฏว่ายังไม่ถึงไหนมาอดอาหารมาสองสามวัน สามีจึงปรึกษากับพัญญาว่าลูกเล็กของเหล่านี้ปล่อยให้มันตายซะดีกว่าเพราะว่าเธอกับพี่ยังหนุ่มยังสาวอยู่ภายในไม่ช้าพี่จะสร้างลูกให้ใหม่สำหรับปัญญาไม่ชอบใจแล้วก็ไม่เห็นด้วยเพราะถือว่ารูกน้อยเกิดจากในอกย่อมเป็นที่รักของมารดาอย่างยิ่งมาในการหนึ่งปรากฏว่าในโกตุอริกะ ให้ปัญญาหาบตัวเองอุ้มลูกน้อยไว้เป็นเวลาใกล้คำ่ำลอยให้ปัญญาเดินไปที่ไกลตนบอกว่าจะปัดสวะยิงเข้าเข้าไปในพุ่มไม้แล้วก็ปลายกฏว่าเมื่อปัญญาเดินไปไกลแล้วเวลาใกล้ค่ำเต็มทีจึงเอาลูกน้อยคนนี้วางไว้ในพุ่มไม้เอาใบไม้กลบ แล้วก็ทำเป็นเดินช้าๆกว่าจะถึงพัญญาก็คํามากเมื่อทายกันแล้วพัญญาถามว่าลูกน้อยไปไหนเขาก็บอกตามความเป็นจริงว่าลูกน้อยนี่ทิ้งไว้เสียแล้วเอาไว้อยู่ที่พุ่มไม้โนอนพัญญาเสียใจกลัระปนูลูกน้อยก็หาไม่เห็นเขายังให้กำลังใจว่าเธอกับพี่นี่ยังหนุ่มยังสาวไม่เป็นไร ลูกน้อยถ้าเราขืนนําไปเราก็ลูกน้อยทั้งสามก็อย่าตายด้วยกันเป็นอันว่าเธอกับฉันมาเดินไปด้วยกันดีกว่าไม่ต้องห่วงลูกเวลานี้มันก็ตายแล้วอัญญาจึงได้ตัดใจยอมเสียลูกน้อยเดินไปกับสามีปรากฏว่ามาถึงบ้านของท่านมหาเศรษฐี ทั้งสามีและปัญญาจะได้เข้าไปในสถานที่ไกลถามคนใช้ว่าท่านมหาเศรษฐีอยู่หรือเปล่ปาคนใช้ก็ตอบว,ว่าท่านมหาเศรษฐียังอยู่จะได้ขออนุญาตเข้าไปหาท่านมหาเศรษฐีขณะนั้นท่านมหาเศรษฐีกําลังบริโภคอาหารข้าวมาทุกป,ปายญาติเพื่อนจัดว่าไปอาหารชันเลิศั้งคนในสมัยนั้น ขนาดเดียวกันก็ปรากฏดว่ามีสุนัขที่ท่านเลี้ยงไว้ตัวหนึ่งมันหมอบอยูใ่ใกล้ๆท่ามาหาเศรษฐีบริโภคข้าวมาัธยายาตแล้วก็แบ่งให้เจ้าสุนัขตัวนั่นกินด้วยสุนัขตัวนั้นเป็นสุนัขตัวเมียท่านโปรดปลามันมากเพราะเป็นสุนัขแสนร,รู้ ในโกตุฮริกะเมื่อเข้าไปหาท่านมหาเศรษฐีพร้อมด้วยพัญญาของตัวยินีกล่าวบอกว่าขทาพเจ้าขอรับใช้ท่านเพียงค่าอาหารมือหนึ่งมือหนึ่งเท่านั้นเพราะข้า,เ,ขาเจ้าตกยากได้รับความลําบากนี้โรคภัยไข้เจ็บมาสู่สถานที่นี้ท่านมหาเศรษฐีก็มีความประนีรับเขาไว้ แล้วเขาก็แจ้งบอกว่าข้าพระเจ้าทั้งสองคนผัวเมียนี้ไม่ได้กินอาหารมาสามวันแล้วท่านมหาเศรษฐีจึงได้นำให้คนใช้นำอาหารมาให้เมื่อคนใช้นำอาหารมาให้สองส่วนนายโกตุอริกะกินหมดส่วนของตัวอัญญายังไม่ได้กินเห็นสามีกินหมดแล้วจึงถ้าไม่อิ่มได้อย่างตนยอมอด นี่เขารักผัวเขายิ่งกว่าชีวิตในโกตุอานิกาก็บอกว่ายังไม่อิ่มปัญญาจึงเอาส่วนของตัวให้ในายโกตุหาริกากิน <c oughs> นาโกตุฮาริกากินส่วนที่สองเข้าไปอาศัยที่ร่างกายมันเปลียนธาตย่อยไม่ไหวในที่สุดก็ตายก่อนที่จะตายถ้ากําลังกินอาหารอยู่ก็มานึกถึงสุน,นัขของทานมหาเศรษฐี ก็สุนัขตัวนี้มันเป็นสุนัขแต่ว่าดีกว่าเราเราเองเป็นคนยังไม่สามารถจะกินข้าวมาทุกปลายยากได้สุนัขตัวนี้มันดีกว่าเรามากเป็นที่โปรดปรานของท่านมาหาเศรษฐีและได้กินข้าวดีกว่าเราอาศัยจิตของท่านโกตของโกตุหริกะมึกถึงสุนัขเป็นปกติเป็นอารมณ์เมื่อเวลาเขาขาดใจตายวิญญ,ญาณจิตออกจากรา่าง อย่าใช้คำว่าวิญญาณเลยนะใช้คำว่ญญาจิตแต่ไปใช้คำว่าวิญญาณเข้ามันจะเถียงกันเพราะวิญญาณเกี่ยวกับขันห้ามีอยู่วิญญาณที่เกี่ยวกับขันห้ากับจิตนี่มันคนละอันกันเป็นคนละส่วนวิญญาณมีสภาพดับพร้อมไปกับขันห้าคือร่างกายแต่จิตไม่ดับเมื่อจิตออกจากร่างแล้วก็ปลากฏก็เข้าไปสู่ในท้องของสุนัขไปปฏิสมธิอยู่ที่นั่น นี่ระบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านพระพุทธเจ้าจึงกล่าวว่าเจตนาอังพิเกวกรรมมังวทามิซึ่งแปลไปจะเป็นใจความว่าดูก่อนพิสูจน์ทั้งหลายเรากล่าวว่าเจตนาเป็นตัวกรรมก่อนที่เราจะตายถ้าจิตใจมันสบายตั้งใจว่าจะเพาะจุดแห่งความสุขเราก็จะไปตามประสงค์ของจิตทันทีเพราะจิตมันเป็นตัวไป ถ้าใจของเราตั้งไว้ในส่วนที่เป็นอกุศลความไม่สบายมันก็จะเกิดขึ้นเมื่อจิตออกจากร่างแล้วก็จะไปสู่ส่วนนั้นทันทีเช่นเดียวกับเราจเจริญพุทธานุสติกรรมฐานนึกถึงความดีของพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์นี่ก็ตั้งใจปฏิบัติความดีตามที่พระพุทธเจ้าสั่งสอนถ้าใจเราตั้งไว้เฉพาะสวรรค์เวลาตายเราก็ไปสวรรค์ ใจเราตั้งไว้เฉพาะผมเป็นเอกตารมณ์ที่เรียกกันว่าจิตเป็นฌานคําว่าฌานก็คือมีอารมณ์ไม่วางนันเองนึกไว้เสมอเราก็ไปเป็นลมถ้าใจเราตั้งไว้เฉพาะพระนิพพานคิดว่าพระพุทธเจ้าพระนิพพานได้พละความโลภความโกรธความหลงเราเองก็ไม่ยอมไม่ไม่ยอมบูชาความโลภความโกรธความหลง เห็นว่าความตายเป็นของธรรมดาเมื่อตายแล้วเรานําทรัพย์สินทั้งหลายไปไม่ได้นี่แหละบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายถ้าเราตายเราก็จะไปนิพพานได้อยา่างพระพุทธเจ้านี่พูดแบบย่อๆให้บรรดาท่านพุทธบริษัทฟังถ้ามัเอิญมีเสียงแทกเข้ามาก็โปรดทราบว่าใกล้ๆห้องบันทึกเสียงเขามีงานกันเสียงนั้นไม่ใช่เสียงแทกจากในสถานี เสียงแทรกมาจากภายนอกเป็นเอาผอาผ่านไปเมื่อในโกตัวอริกาเข้าไปสู่ท้องของสุนัขแล้วออก็คร่วงร่วมครบะกำหนดก็ปรากฏว่าคลอดมาเป็นลูกสุนัขตัวที่ฉลาดมากมีความรู้ภาษามนุษย์มากก็าตายจากคนไปเป็นสุนัขในขณะที่ลูกสุนัขออกมาเป็นสุนัขสนรู้ เวลานั้นปรากฏว่ามีพระบัจจกับพระเจ้าองค์หนึ่งเป็นที่เคารพของออขขขอท่านมหาเศรษฐีเมื่อเวลาออกพรรษาท่านก็มาโปรดท่านมหาเศรษฐีพักอยู่ที่เขาใกล้ๆบ้านในตอนเช้าท่านมหาเศรษฐีเวลาจะไปรับพระบัจจกับพระเจ้าก็นําเจ้าสุนัขแสนรู้ไปด้วยถึงที่มีพุมไม,ม้ท่านก็ไม้ตีพุมม่มไม้ ทำเสียงดังๆเป็นอาไัยสัตว์ร,ร้ายถ้าบังเอิญยังมีอยู่ให้ไปเสียแล้วเวลาที่ไปถึงพระบาเจกับพระเจ้าก็ไปหมอบกราบอาราธนามารับพระตาหารที่บ้านท่านทำอย่างนี้เป็นประจำบางวันที่ท่านไม่อยู่ถ้าท่านมีธุระท่านก็ส่งเจ้าสุน,นัขตัวแสนรู้นี้ไป ตามไปนิมนต์พระพุทธเจ้าพระบาเจกับพุทธเจ้าเมื่อเจ้าสุนักแสนรู้ไปถึงพระบาเจกับพุทธเจ้ามันก็หมอบแล้วก็เห่าบ้างขอนบ้างแสดงซึ่งว่ามันขอนิมนพระบาเจกับพุทธเจ้าไปบ้านพระบาเจกับพุทธเจ้าต้งมีความรู้คือมียานพิเศษใช้คลายองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคำว่าคล้ายแปลหมายความว่า เหมือนกันแต่ไม่ถึงมีความกว้างไม่เท่ากันสำหรับยานเป็นเครื่องรู้ตอนนี้มันทราบแล้วต้องก็เดินตามเจ้าสุนัขไปสุนัขตัวนั้นเวลาถึงพุ่มไม้มันก็เห่าก็หอนไล่สัตว์ที่ยพิ่ึงมีอยู่เห่ากันโชคเป็นวิธีไล่ทำเช่นเดียวกับเจ้านายที่เคยทำเวลาไปถึงบ้านมันก็นำพระบัจจกับพระเจ้าเข้าบ้าน บางวันท่านลองใจมันแกล้งเดินเลยบ้านไปเจ้าสุนัขตัวนั้นก็ขวางหน้าเขาไว้แล้วก็เมื่อเวลาถามว่าท่านไม่ยอมกลับมันก็ดึงเอาผ้าสบงให้กลับมาที่เดิมตอนดึงสบงนิบันดาท่านพุทธบริษัทสบงแปลว่าผ้าหนุง่ง พระเบเจกับพระพุทธเจ้าท้งกเกรงว่าสวงจะหลุดถ้าสวงจะหลุดมันจะกลายเป็นชีเปลือยไปก็เลยต้องตามใจเจ้าสุนัขตนนั้นนี่ความจริงมันก็ฉลาดพอเมื่อพระระเจกับพระพุทธเจ้าโปรดท่านมาหาเศรษฐีถึงการสมควรมาถึงเวลาจะเข้าใกล้ปรรษาจะเข้าบรรษาท่านคนลาท่านมาหาเศรษฐีกลับไปสู่ภูเขาคันธมา เจ้าสุนัขตัวนี้มันมีความรักในพระบเจจบพระพุทธเจ้ามากเมื่อพระบเจจบพระพุทธเจ้าไปนาอากาศมันทั้งเหา่าทั้งหอน,สนแสดงความเสียใจเมื่อพระบเจจบพระพุทธเจ้าพ้นไปเจ้าสุนัขตัวนี้ก็ขาดใจตายเมื่อตายจากความเป็นสุนัขอาศัยที่จิตใจมีความผูกพันอยู่ในพระบเจจบพระพุทธเจ้า เจ้าสุนัขตัวนี้ก็ไปเกิดเป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงสถรีวโลกมีนามว่าโคศกเทพบุตรตามพระบาลีท่านกล่าวว่าโคศกเทพบุตรคนนี้เวลาพูดยามปกติเสียงดังไปถึงหกสิบโยต์แห่โฮระเต็มที่เสียงของโคศกเทพบุตรนี้จะดังก้องไปทั้งดาวดึง เป็นอันว่ามีเสียงดังเป็นบิเศษที่ตั้งกล่าวว่ามีเสียงดังเป็นบิเศษอย่างนี้ก็เพระาะอริสงที่เห่าหอนนิมนต์พระไปจเจกพระพุทธเจ้าแล้วก็สแสดงความเคารพในพระไปจเจกพระพุทธเจ้าอีกรการหนึ่งการที่โคศกเทพบดเรียกว่าเทวดาสุนัขที่กล่าวก็ในพระสนัยก็เรียก,ว,ก,ยมมกยว่าสุนัขที่มาเกิดเป็นเทวดา ที่มาเกิดเป็นเทวดาได้นี้ก็อาศัยอนุสติคือพุทธานุสติกรรมฐานพระไปะเจกับพุทธเจ้าก็จัดว่าเป็นพระพุทธเจ้าประเภทหนึ่งที่บรรลุมรคลโดยไม่ได้ฟังคําสั่งสอนของใครท่านประเภทนี้บำเพ็ญบารมีมาโดยเฉพาะไม่หวังที่จะเกื้อกูลบุคคลอื่นให้ได้บรรลุมรคนด้วย แปลว่าจะช่วยให้บุคคลไปสวรรค์หรือพรมธมก็ในด้วยการแนะนําพอสมควรที่ท่านไม่สอนอย่างพระพุทธเจา้าเพราะว่าไม่ใช่หน้าทีของท่านเพราะการบารม,มีย่อมเป็นไปตามหนา้าที่ยานี้เคยพูดกับมันดาท่านพุทธบริษัทไปแล้วหลายครั้งว่าพระในสมัยปัจจุบันที่เราเรียกกันว่าพระอริยเจา้านี้ยังมีอยู่ ถ้าคนตาดีรู้ว่าใจดีมีจิตใจสอถึงธทมก็จะรู้ว่าใครเป็นพระอรเรชเจ้าถ้าจิตใจของเรายังมัว,มวเมาเรื่องความโลภความโกรธความหลงมัวเมาในขันห้าเห็นว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารนิยามเป็นเราเป็นของเราถ้ายังมัวเมาอยู่อย่างนี้เราก็จะเห็นพระอริยเจ้าไม่ได้ ความจริงพระอาริยเจ้ามีอยู่แต่ว่าคนที่จะรู้จกักพระอาริยเจ้าไม่มีแปลว่าไม่มีซะเลยก็ไม่ได้เพราะเดี๋ยวนี้คนรู้จกักพระอาริยเจ้ามากขึ้นแล้วทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทท่านหลายมีความเคารพในองค์สมเด็จพระบพีแก้วมากขึ้นพากันเจริญสมาาถกรรมฐานมิปัสนากกรรมฐาน ทำจิตใจให้เข้าถึงความดีพระองค์สมเด็จพระวิชิตมารบรมศาสสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยนึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ความรู้ความฉลาดยก็เกิดขึ้นและเมื่อความรู้ความฉลาดยเกิดขึ้นความเข้าใจในพระอริยเจ้าก็าย่อมปรากฏแระวรรดาท่านพุทธบริษัทธนี่เรา่าพูดกันเรายกสุนัขเป็นตัวอย่าง เจ้าสุนัขตัวนี้นี่เวลาที่มันจะตายแล้วเกิดไปเป็นเทวดาได้ก็เพราะสายจิตใจของเจ้าสุนัขตัวนี้มันนึกถึงพระบาเจกับพระเจ้าเป็นอารมณ์มันมีความรักในพระบาเจกับพระเจ้าเห็นว่าเป็นผู้ที่มีความเมตตาปราณีในมัน พราะว่าเวลาที่มันไปหาพระบาเจกับพระเจ้าท่านก็สงเคราะห์อนุเคราะห์ดนการรูปครามศีระบ้างรูปตัวบ้างสแสดงถึงความรักความเมตตาในเรื่องความรักความเมตตานีบรรดาท่านพุทธบริษัทใครๆก็ชอบเมื่อเขาสแสดงความรักในเราเราก็มีความปลื้มใจมีความยินดีนี่เจ้าสุนัขตัวนี้ก็เหมือนกัน เมื่อเห็นพระบาเจกับพระพุทธเจ้ามีความรักในมันมันก็รักในพระบาเจกับพระพุทธเจ้าเช่นเดียวกันท่นนี้มันรักในพระบาเจกับพระพุทธเจ้าแล้วจิตใจมันก็ูกพันนึกถึงพระบาเจกับพระพุทธเจ้าเป็นปกติในความจริงมันจะรู้ว่าพระบาเจกับพระพุทธเจ้าท่านเป็นพระในก็หาไม่คิดแต่เพียงในใจว่าท่านผู้นี้ซึ่งมีความดีมีความเมตตาปราณีในเรา อาศัยจิตใจที่เจ้าสุนัขตัวนี้ผูกพันในพระบาเจกับพระเจ้าเป็นปัจจัยให้เกิดบนสวรรค์เป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงมีวิมานทองคําเป็นที่อยู่นี่มีนางฟ้าประมาณพันหนึ่งเป็นบริวารเสียงดังแจ่มใสที่ในแค่ขยับเบาๆพู้ธรรมาดาดังไปดังหกสิบโยชน์ เทาลอยเสียงดังเต็มที่เสียงกล้องดาวดิงสงสัยไม่กันบรรดาท่านพุทธบริษัทว่าเทาวดาสมัยนั้นรำคาญเสียงโคศกเทพบระบบา้างหรือเปล่าก็ไม่ทราบท่านจะรำคาญหรือไม่รำคาญก็ช่างท่านมาพูดทึงเรากันดีกว่านี่เจ้าสุนัขตัวนั้นมันนึกถึงพระบาเจก,กับพระเจ้าเป็นอารมณ์ไปเกิดบนสวรรค์เช่นดาวดิงได้ ณพวกเราเราพุทธบริษัทเวลานี้ต่างคนต่างเคารพในองค์สมเด็จพระชินสีบรมาศาชาสนดาสัมมาสัมพุทธเจา้าเรารู้จักว่าพระพุทธเจ้าเป็นพระพุทธเจา้าคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าก็เป็นคำสอนที่ยังประโยชน์ให้สมเด็จเนื่องในความสุข หมายความว่าบุคคลใดปฏิบัติตามพระธรรมคาสั่งสอนขององค์สมเด็จพระจินวนวรแล้วบุคคลนั้นจะมีความสุขทั้งในชาติปัจจุบันและสัมปร,รายภพกนณีเวลานี้พวกเราเราพุทธบรบษัทก็มีความเคารพในพระพุทธเจ้าโดยการน,นั่งภาวนานึกถึงความดีของพระพุทธเจ้าว่าพุทธโธบังสัมมาสัมพุทธโธบังอย่างนี้เป็นต้น จะภาวานาว่ายังไงก็ตามในห้องพุทธคุณชื่อว่าเป็นการนึกถึงคุนของพระพุทธเจ้าทั้งหมดนั่นก็มีผลเหมือนกันในเมื่อเรานึกถึงความดีของพระพุทธเจ้าเราก็รู้ด้วยว่าท่านเป็นพระพุทธเจ้าเราได้กำไรกว่าเจ้าโคศกเทพบุตเรา้วได้กําไรยิ่งกว่าสุนัขแสนรู้นั้นเราก็มีความเคารพในองค์สมเด็จพระบรมครู ยอมรับนับถือว่าทรรมคำสั่งสอนที่องค์สมเด็จไปชินวรบรมศาสตร์สดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนเราปฏิบัติตามท่านพระพุทธเจ้าบอกไว้ให้ทานเป็นการตัดโลภความโลภและเป็นเจริยาในการสร้างมิตรอันนี้เราก็ทําการทําจิตของเราให้ดีตั้งอยู่ในเมตตารักษาสินห้าให้บริสุทธิ์ มีกรุณามีความสงสาร unjust, สงเคพระบุคคลที่มีความทุกข์ให้ได้รับความสุขเว้นจากปัญญเวนห้าปารการอย่างนี้เราก็ทําแล้วและยิ่งกว่านั้นองค์สมเด็จพระบที่แก้วให้จิตใจเราของเราระลึกนึกถึงอยู่ในด้านที่เป็นบุศสที่เรียกว่าสมถภาวนาทําจิตใจให้ยั่งยืนคือคิดไว้เสมอ คำว่าจเจริญฌานในพระพุทธศาสนาอย่าเข้าใจว่าต้องไปนั่งหลับตามันจริงจะเป็นฌานตาบรนดาจันพุทธบริษัทคิดอย่างนั้นก็เป็นการเข้าใจผิดการจเจริญฌานละจิตทรงฌานตัวอย่างที่จะกล่าวให้ฟังในแกเรานึกถึงความดีของพระพุทธเจ้าโดยใช้คำว่าพุทโธเป็นต้น อันนี้วันทั้งวันเมื่อเวลาที่จิตบ้างจากภาระอื่นแล้วก็นึกไว้ว่าพุทโธพุทโธพุทโธอย่างนี้ก็ดี้วพรอองค์สมเด็จไปจินสีสอนบอกให้เราทรงพรมรีอานสีจิตคิดไว้เสมอว่าเราไม่เป็นศัตรูกับใครเราเป็นมิกัาคนสัตว์ทั้งหมดใยการอีสองเราจะสงเคราะห์คนสัตว์ทั้งหมดทั้งโลก าไม่เกินความสามารถของเราถ้าเขามีความทุกข์เราจะช่วยให้เขามีความสุขตามกําลังที่เราจะพึงทําได้ <c oughs> บริการทีสามเรามีอารมณ์จิตใจอ่อ,อนโยนไม่อฉาดิสียาใครเมื่อใครได้ดีก็พอยินดีกับความดีนั้น <c oughs> บริการที่สี่คำสอนขององค์สมเด็จพระทรงทันบอกว่าอุเบกขาคือความวางเฉย ถ้าสิ่งใดอันไม่เหเกินนิสัยมาจากกฎของกรรมเราไม่สามารถจะแก้ไขได้ด้วยกำลังของเราหรือกำลังของบุคคลอื่นตัวอย่างจะก,การป่วยไข้ไม่สมบายเกิดแก่คนอื่นล้วกับเราเราช่วยไม่ไหวเราก็ไปตามหมอมาช่วยแล้วหมอก็ยังช่วยไม่ไหวทุกข์ไปทนากินกายกินใจของเราและของเขา อย่างนี้เราก็ไม่ดิ้นรนเพราะถือว่าเป็นกฎของกรรมเป็นออเบขาคำโอเบขา,โโเานี่มีประการหนึ่งคือไม่ยอมรับนับถือความชั่วที่บุคคลอื่นเยียดยัดป้อนเข้ามาให้ทั <c oughs> ้งนี้เพราะอะไรเพราะถือว่าเป็นกฎของกรรมชั่วเราไม่เอาเราจะรักษาวไว้แต่ลมคูงใจที่เต็มไปด้วยความดีนี่ระบรดดาท่านพุทธบริษัท เราเป็นคนมีศักดิ์ศรีดีกว่าสุนัขและเราก็รู้ด้วยว่าพระก็คือพระพระพุทธก็คือพระพุทธเจา้าเป็นอัจฉริยะมนุษย์ที่ทรงคุณพิเศษอ,องค์สมเด็จพระบรมโลกเชิสาม,มารถจะสงเคราะห์บุคคลผู้ปฏิบัติตามให้เข้าถึงสวรรค์พระโลกและนิพพานได้ นี่เรามีกำลังใจมีความรู้สึกมีปัญญาดีกว่าสุนัขที่ไปเกิดเป็นโคโศกเทพบุตรฉะนั้นด้าหากว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทคิดว่าการเกิดบนสวรรค์เป็นของดีหรือว่าการเกิดในฟุมโฟืกเป็นของดีหรือว่าการเกิดในพระนิพพานเป็นของดีที่ใช้คำว่าเกิด เพราะว่าพระนิพพานนี้มีสภาพไม่ศูนย์ที่พรหมามเคยถามพระพุทธเจ้าซึ่งปรากฏมาในพระตาวตพรพรามเคยถามพระพุทธเจ้าว่าพระนิพพานนี้เมื่อคนถึงแล้วเป็นผู้ไม่เกิดใช่ไหมพระพุทธเจ้าทรงตอบแบ่งยี่แบบแบ่งรักแบ่งสูวงว้บอกว่าจะว่าเกิดก็ไม่ใช่จะว่าไม่เกิดก็ไม่ใช่ เพราะว่าถ้ามีคำว่าเกิดก็ตั้งหมายกว่าว,ว่ามีคำว่าตายแต่ถ้าจะว่าไม่เกิดพระนิพาน์ก็ไม่มีสภาพศูนย์ือเป็นแดนอมะตะหาความตายหาความสลายหาความเปลี่ยนแปลงมีได้นี่ละบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายไม่กี่พูดเหลือไปใช้คำว่าเกิดในพระนิพันธ์จะเป็นการคล้ายๆคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า แต่พระพุทธเจ้าเองก็ทรงยอมรับว่าจะว่าเกิดก็ไม่ใช่จะว่าไม่เกิดก็ไม่ใช่เราจะเรียกกันว่าอะไรก็เป็นเรื่องของจิตใจของมรรดาท่านพุทธบริษัทตอนนี้เรามานั่งพูดกันดีกว่าพูดก็ว่าทำยังไงละ่ะเราจะไม่เียเสียทีโคศกเทพบุตรเพราะโคศกเทพบุตรนี่เขาเป็นสุน,นัขตายและเป็นเทวดาได้ แล้วก็บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายเป็นคนเป็นมนุษย์ที่กล่าวกันว่ามีจิตสูงมีความดียิ่งกว่าสุนัขคือรู้ดีกว่าสุนัขมีความรักในพระบัจจกับพระเจ้าแต่ว่าเขาก็ไม่รู้ว่าพระบัจจกับพระเจ้าคือใครแค่แเพียงคิดไว้ในใจเท่านั้นว่าเขารักคนที่รักเขา แต่บางเอิงคนที่เขารักเป็นพระบาเจกพระพุทธเจ้าเป็นปัจจัยให้เขาถึงถึงสวรรค์ได้แล้วก็เา่าเราพุทธบริษัททั้งหลายลองว้าากําลังใจขอบรรดา่านพุทธบริษัทดูว่าจิตใจของเราเปรียบเทียบกับโคศกเทพบุตบได้หรือยังสมัยที่เขาเป็นสุนัขเวลานี้เรารู้จักพระพุทธเรารู้จักพระธรรมเรารู้จักพระสง์ จิตใจของเราผูกพันมั่นคงในพระพุทธธรรมประสงค์แน่นอนแล้วหรือยังถ้าจิตใจของท่านมีความผูกพันแน่นอนก็ขอรับรองบรรดาท่านพุทธบริษัทหากว่าบาังเอิญท่านจะต้องสิ้นลมปราณไปในขณะน,นี้ความดีที่โคศกเทพบุตรได้นั้นจัดว่าเป็นความดีที่เล็กน้อยที่สุดไม่เสมอกับความดีของท่านที่บำเพ็ญแล้วอาราบรรดาท่านพุทธบริษัทอย่างไร มองดูเวลาก็ปรากฏหมดเวลาพอดีในที่สุดนี้อาตมาภาคในฐานะพระสงค์ในพระพุทธศาสนาขอตั้งสติญาดิฐานอ้างคุณปเบสีร,รัตนณไตรัยมีพระพุทธรัตนธรรมราตาัตนะและสังฆาราตาัตนะทั้งสามประการ ขอจงดลบรรดาให้บรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านที่สะดับแล้วมีได้ความสุขสวัสดิ์ที่พัฒนะมงคลสมบูรณ์ภูนผล,ลและจงเจริญไปด้วยจาตุรพิตรพรชัยทั้งสี่เรืการมีอายุวันนะสุขะภละและปริภานหาพึงประสงค์สิ่งใดก็คอยได้สิ่งนั้นสงความปรารถนาะจงทุเริกการสวัสดี